ลงไปลึกมากเลยนะทำไมไม่มีน้ำหยดไม่ไปชนตึกไปชนอะไรนะ
เอออันเนี้ยอันนี้ก็
คนคิดมาได้เก่งมากเลย
ใช่ใช่อันเนี้ยก็วัดอรุณเขาเป็นวัดนั่นแหละมันอยู่ด้านหลังของเหรียญ10เหรียญ5อะไรเงี้ยเพิ่งรู้ว่าวัดอรุณที่เราเห็นในเหรียญนั่นน่ะคือเราไปเห็นสถานที่จริงๆแล้วมันคือ
แต่
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะไมซุงค่ะ
นี่ค่ะ ไม่สูงค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะวันนี้นะคะในวันนี้น้องหอมเองพาพี่พลนะคะมาออกกล้องด้วยกันอีกแล้วนะคะหลายๆคลิปนะคะหรือว่าที่ผ่านมานะคะมีพี่ FC ของน้องหอมนะคะก็คอมเมนต์มากันเยอะนะคะบอกว่าอยากให้พี่พลนะคะมาออกคลิปกับน้องหอมบ่อยๆนะคะและเรื่องนี้นะคะน้องหอมก็เคยบอกไปแล้วเช่นกันนะคะว่าพี่พลนะคะมีงานเป็นของตัวเองเนาะพี่พลเป็นช่าง ก่อสร้างบ้านอะไรอย่างนี้นะคะก็อาจจะไม่มีเวลาในการที่จะมานั่งถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายทำคลิปน้องหอมบ่อยๆได้นะคะและอีกหนึ่งอย่างนะคะพี่พลเป็นคนที่อายกล้องนะคะจะไม่ค่อยได้เข้ากล้องสักเท่าไหร่นะคะและอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือเป็นคนที่แบบเขาไม่กล้าพูดนะคะเป็นคนที่พูดน้อยอะไรเงี้ยที่จริงน้องหอมเองก็พูดน้อยเหมือนกันนะคะแต่ว่าน้องหอมอะชินกับการที่เราพูดทุกวันทุกวันนะคะมันก็ติดปากไปแล้วนะคะเวลาจะพูดอะไรมันก็แบบไปเรื่อยๆเลยจนบางคนคอมเมนต์มาบอกว่าน้องหอมสามารถไปเป็นนักข่าวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกเลยว่ามันชินมันติดปากไปแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะน้องหอมพาพี่พลมาออกกล้องนะคะตั้งแต่แรกจนจบคลิปเลยนะคะในคลิปนี้นะคะแล้วก็จะพยายามให้พี่พลพูดเยอะมากที่สุดนะคะวันนี้นะคะน้องหอมกับพี่พลมาทำอะไรนะคะก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่เราไปเที่ยวในกรุงเทพมานะคะว่า ได้ไปเจอได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรมาบ้างนะคะเพราะว่าหลายๆคลิปที่ผ่านมามีพี่ FC คอมเมนต์มาเยอะมากนะคะถามว่าเราไปเที่ยวกรุงเทพนี่คือสนุกไหมนะคะแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรจากกรุงเทพมาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็มีคนถามมาเยอะมากนะคะแต่ว่าวันนี้ขอมาพูดเป็นคลิปแทนนะคะจะได้แบบอธิบายได้เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าน้องหอมจะไล่เลี่ยไปตอบทุกคนเลยมันก็ไม่ไหวเพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตอบแต่กดหัวใจให้อยู่นะคะทุกคนนะคะก็ถือว่าน้องหอมได้เข้ามาอ่านเหมือนกันเช่นกันนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงประสบการณ์ที่เราไปเจอในกรุงเทพมานะคะว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ อย่างแรกก็ถามพี่พลก่อนเพราะว่าอยากให้พี่พลพูดเยอะๆนะคะ <laughs> เข้าครั้งแรกเข้ากรุงเทพครั้งแรกแบบรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรมาบ้างที่ไปเที่ยวกรุงเทพอะไรเงี้ย เล่าให้พี่
ก็
FC ฟังหน่อย
ประสบการณ์ก็เยอะเหมือนกันครับแต่ ส่วนมากเอาเห็นก็มา แต่ ดูความแตกต่างก็คือพอเราข้ามด่านแม่สายไปปุ๊บรู้ทันทีเลยว่าถนนประเทศไทยกับที่เราอยู่เนี่ย มันต่างกันมาก
แตกต่างกันใช่เพราะว่า
เพราะว่าที่นี่มันจะมีหลุมตึกๆตักๆเลย
เพราะว่าที่เรากับที่เขามันก็แตกต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าจากปกติที่เราไปเที่ยวไทยเนาะเราก็ไปแค่แบบไปไกลสุดก็ส่วนมากจะไปที่แม่สายเพราะว่าเราข้ามฝั่งไปมันก็คือแบบเหมือนคนละโลกกันเลยเพราะว่าทางฝั่งไทยถนนเขาจะใหญ่แล้วก็กว้างแล้วก็เรียบถนนตรงด้วยนะคะประมาณนั้นแหละแล้วก็จากที่เราไปนะคะเดินทางจากแม่สายสู่กรุงเทพนะคะระหว่างทางนะคะก็เราใช้เวลาในการเดินทางเนาะก็ประมาณ12ชั่วโมงเนาะแล้วก็
ใช่
แวะตลอดทางเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ก้องเป็นคนขับรถนะคะน้องหอมกับพี่พลก็คือหลับอย่างเดียวเพราะว่า
อืม
ถนนมันเรียบนะคะมันยังไงอะมันเรียบมันไม่มีกระตุกกระติกอะไรเลยเพราะว่ามันแบบ ยังไงอะแอร์เหมือนแบบเรานั่งตากแอร์เย็นๆในรถแล้วก็แบบง่วงอยู่ตลอดเลยนะคะหลับตื่นหลับตื่นไม่รู้กี่ตื่นนะคะขาไปเนาะเพราะว่ารถมันก็แบบมันเป็นรถเล็กอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้โยกไปโยกมาเนาะตอนขากลับมาเนี่ยเรานั่งรถทัวร์มาเนาะมันก็เป็นรถสูงอะไรเงี้ยมันก็ยังมีแบบโยกไปโยกมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ารถของพี่ก้องอ่ะเป็นรถส่วนตัวนะคะมันก็แบบ
อืม อืม
นั่งได้แบบสบายสบายเหมือนแบบเรานอนที่นอนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <coughs> คือ ในประเทศไทยอ่ะจะเห็นมีปั๊มปตทเยอะมากเลยเนาะเพราะว่าเราจะเข้าไปจอดกันแบบบ่อยมากนะคะไปเข้าห้องน้ำไปซื้อของกินอะไรเงี้ยคือมันมีเหมือนกันหมดเลยนะคะแทบไม่รู้ว่า
ใช่ครับ ที่ไหนเป็นที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนถึงที่ไหนเออใช่มันเป็นแบบนั้นจริง
แล้วก็ ตอนไปเนาะก็มองไป ข้างๆอย่างเงี้ยก็แบบว่า ทุกจังหวัดนะคิดว่าความเจริญไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ
ๆอืม
คิดว่าจะเจริญทุกจังหวัดแทบแยกไม่ออกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน <laughs> เราอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย
อืม ใช่ระหว่างทางอ่ะมันก็คือแบบมันเหมือนกันเพราะว่ามันมีต้นไม้มีภูเขาอะไรเงี้ยก็คือจากภาคเหนือเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยแตกต่างจากบ้านเราเนาะแต่ว่ามันก็แตกต่างตรงที่ถนนเพราะว่าถนนนะมันจะเรียบแล้วก็ตรงแล้วก็มันกว้างนั่นแหละแต่พอเข้าไปในกรุงเทพเท่านั้นแหละบอกเลยว่าเหมือนเราเข้าไปอีกหนึ่งโลกหนึ่งเลยไปโลกใหม่เลย
อืม ใช่ใช่เราอึ้งไปเลยอย่างเงี้ยพอไปเห็นอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าในกรุงเทพอ่ะมันไม่มีต้นไม้เลย มันมีแต่ตึกใช่ไหมมันมีแต่ตึกสูงๆทั้งนั้นเลย
แล้วก็ ไม่รู้ว่าเขาสร้างแต่ละที่แต่ละตึกไม่รู้น่าจะใช้เวลาเป็นสิบสิบปีเนาะที่ว่า
ไม่รู้อันนี้เราต้องถามกับพี่ FC ดีกว่า เพราะว่าถ้าใครรู้เรื่องนี้ก็ ที่เราแบบไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยพี่ๆทุกคนก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาบอกน้องหอมกับพี่พลได้นะคะ แต่อันนี้คือเราสองคนแค่คาดเดาเนาะเพราะว่าตึกที่เราเห็นอ่ะมันสูงมาก เวลาเราเห็นตึกแต่ละตึกเนี่ยคือมันต้องเงยขึ้นแบบจนสุดคออ่ะเราไม่รู้ว่า
จริง ถ้าสวมหมวกว่าหมวกร่วงเลยเนาะ
เออ ไม่รู้ว่าแบบแต่ละตึกนั้นมันมีกี่ชั้นอ่ะเธอคิดว่ามันมีประมาณกี่ชั้นอ่ะต่อตึกอ่ะ ความสูงอ่ะเพราะว่าไม่เคยนับเลยนะเราผ่านก็คือผ่านแล้วก็ดูอย่างเดียวอ่ะ
ก็ไม่รู้นะว่าประเทศไทยมีตึกสูงที่สุดเท่าไหร่แต่
ไม่ได้ตึกสูงที่สุดเท่าที่เราเห็นไงเท่าที่เราเห็นอ่ะ
เท่า ไม่เท่าที่เราเห็นเนี่ยน่าจะประมาณ50-60ไม่น่าจะเยอะนะคิดว่า
เหรอ50-60เลยเหรอ
50-60ไม่น่าจะเยอะ
ไม่รู้เหมือนกันอะเพราะว่าไม่ได้นับเลยว่าเห็นว่ามันเป็นตึกแล้วก็คือแบบมัน
คิดว่า ประมาณ50-60นี่น่าจะเยอะมากคิดว่า
ตึกอะมันเป็นตึกที่แบบว่ามันผอมๆสูงๆเงยขึ้นอย่างนี้อย่างเดียวเพราะว่าไม่เคยนับเลยพอเห็นในห้องอะไรเงี้ยมันก็จะเล็กนิดเดียวอะไรเงี้ยเหมือนมันไม่ใช่ที่นอนไม่ใช่ที่พักเลยนะคะเพราะว่ามัน
อืม ว่า
ดูเล็กเหลือเกินนะคะตึกแต่ละตึกก็คือจะเป็นผอมๆสูงๆเนาะ
ใช่ใช่
เสียวๆเหมือนกันเนาะแบบสมมุติว่าเวลาแผ่นดินไหวอะไรเงี้ย เหมือนมัน จะถล่มลงมาอะไรยังไงไม่รู้แต่ว่าเรื่องนี้เราไม่รู้ว่าเขาสร้างตอนที่เขาสร้างมันมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนอันเนี้ยเราไม่รู้อยู่แล้วนะคะเรื่องแบบนี้นะคะก็ถ้าพี่ๆท่านไหนที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเยอะๆนะคะเล่าให้เราฟังเพราะว่าเราอ่ะทั้งสองคนเลยเราไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนในประเทศไทยก็ไม่แน่นอนอยู่แล้วว่าเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะอ่ะ แล้วก็
แล้วก็ เมื่อก่อนเคยเห็นแต่ในทีวีว่าเฮ้ยกรุงเทพสวยมากนะพอไปเห็นจริงๆสวยกว่าโอ้เยอะมากเลยอย่างเงี้ย พอไปถึงปุ๊บเราก็อึ้งไปเลยเฮ้ยเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
แน่นอน <laughs> เพราะว่าบรรยากาศในกรุงเทพอะกลางวันแล้วก็กลางคืนอะมันไม่เหมือนกันเนาะกลางคืนก็จะสวยอีกแบบนึงเพราะว่ามันมีแต่ไฟแสงสีมีแต่ไฟอะไรเงี้ยมันสวยมากดูภาพรวมๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นกลางวันก็คือเราจะเห็นตึกแบบว่ามัน ไม่มีต้นไม้เลยจะเห็นแต่ตึกอย่างเดียวอะแต่มันก็ดูสวยไปอีกแบบนึงวิวอะมันก็บอกเลยว่าวิวอะหลักล้านนะคะถ้าเราขึ้นบนสะพานลอยหรือว่าทางด่วนอะไรเงี้ยเราถึงจะเห็นว่าในเมืองกรุงเทพมันมีอะไรยังไงบ้างนะคะก็บอกเลยว่ามันสวย
ว่าตึกเยอะมากเหมือนเขาเอากล่องกระดาษมาเรียงกันอย่างนี้นะ
ใช่เหมือนแบบเป็นกล่องกระดาษเลยเพราะว่ามันไม่ขยับไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยมันก็แบบดูแปลกหูแปลกตาดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราได้ไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะครั้งแรกของเราทั้งสองคนเลยนะคะบอกเลยว่า วิวกลางคืนนี่คือหลักล้านจริงๆนะคะรวมกับตึกที่มันอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
สวยมากเลยนะเวลาเขา
ใช่
เปิดไฟอย่างเนี้ย
อืมใช่ คือบอกเลยว่าถ้าใครที่ไม่ได้ไปล่องเรือนั้นอะจะไม่เข้าใจเนอะว่า ตอนที่เราไปบนนั้นอะมันเรารู้สึกยังไงนะคะ
อธิบายไม่ได้นะแบบว่า
เอออธิบายไม่ถูกเลยนะคะ
ต้องไปนั่งดู
ใช่ต้องลองต้องคนที่อยากรู้อ่ะต้องไปนั่งลองนะคะถึงจะรู้นะคะทั้งวิวรอบๆข้างแล้วก็วิวที่เรืออยู่ในน้ำเพราะว่าเรือบางคันก็จะมีสองชั้นบ้างสามชั้นบ้างนะคะก็จะมีการตกแต่งไฟด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะเห็น สะพานจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันแม่น้ำมันกว้างมากเลยนะคะบอกเลยว่าครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ได้ไปล่องเรือแล้วก็แบบมีทั้งอาหารมีอะไรแบบพร้อม พร้อมเอาอะไร
ความเสือ
พร้อมทุกอย่างบนเรือเลยนะคะแล้วก็เรือมันก็ไม่ได้โยกไปขนาดนั้นเนาะ
ใช่
คือแทบไม่
รู้สึกนิดๆหน่อยๆนะ
รู้เลยอะแทบไม่รู้เลยว่าเราอยู่บนน้ำอะไรเงี้ยเรือมันนิ่งมากจริงๆนะคะ
แล้วก็ มีอีกอย่างน่าสังเกตไหมเพราะว่า ตอนเรา ดูทีวีเนี่ยเราจะเห็นรถไฟฟ้าที่อยู่ข้างบนเนาะแต่พอไปจริงๆใต้ดินก็มี
<laughs> รถใต้ดินก็มีทั้งไฟฟ้าใต้ดินก็มีข้างบนก็มีอะไรเงี้ยเนาะ
ก็ เขา
เรานี่นะเออ
สร้างลงไปลึกมากเลยนะทำไมไม่มีน้ำหยดไม่ไปชนตึกไปชนอะไรนะ
เอออันเนี้ยอันนี้ก็
คนคิดมาได้เก่งมาก
ใช่ใช่อันเนี้ยก็คือตอนที่เราอยู่กรุงเทพเนาะเราก็ ถามกันอยู่ว่าเออเขาทำมาได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่สร้างนะคะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติอันเนี้ยไม่แน่ใจนะคะก็คือแบบ ข้างบนอ่ะเราแน่นอนอยู่แล้วว่าคนไทยทำได้นะคะแต่ข้างล่างที่เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะบอกเลยว่า คนที่ทำอ่ะคนที่คิดเรื่องนี้และคนที่คิดที่จะทำรถไฟฟ้าใต้ดินออกมานะคะ อยากรู้ว่าเขาสร้างมาได้ยังไงนะคะแล้วก็เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติอันนี้ไม่รู้พี่ๆทุกคนนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันนะคะเพราะว่าคือจากที่เราลงไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะเราก็ลงบันไดเลื่อนอะไป2-3ขั้นเลยนะคะ2-3บันไดเลยอะคือมันลึกมาก
ใช่ น่าจะลึกลึกอยู่เนาะคิดว่า
ใช่ ถ้าเป็นบ้านเราอะเราขุดบ่อน้ำนะคะขุดน้ำบ่อหรือว่าบ่อน้ำลึกลึกแค่ประมาณเท่าไหร่อะมันก็เจอน้ำเนาะ
ประมาณ 4 เมตรอย่างนี้ก็มีน้ำนะ 2-3 เมตรก็มีแล้ว
มันก็เจอน้ำแล้วอ่ะใช่แต่ที่เราลงไปรถไฟฟ้ามันไม่มีน้ำเลยไม่รู้ว่าเพราะมันแน่นอนอยู่แล้วถ้าใต้ดินอ่ะมันต้องมีดินกับน้ำแต่ว่าเมืองไทยไม่รู้ว่าน้ำไปอยู่ไหนที่เราลงไปข้างล่างไม่มีน้ำเลยนะคะแค่ที่เราไปเหยียบมันก็ไม่มีน้ำอยู่แล้วและรถไฟที่มันวิ่งไปอีกอ่ะคือไม่มีน้ำเลยแม้แต่หยดเดียวงงมาก
แล้วก็อันนี้เนาะที่เขาสร้างมาพอเราลงไปเขาเรียกยังไงอุโมงค์เหรอ ที่สถานีอ่ะเราลงไปไปนั่งรถไฟรู้สึกกระตุกกระตุกนิดเดียวโผล่ขึ้นมาอยู่อีกที่แล้วอย่างเงี้ย
เออใช่อันเนี้ยมันสุดยอดเลยนะคะเข้าไปเมืองไทยอ่ะถ้าคนที่นั่งรถ PTS ได้นะคะหมายถึงว่ารถไฟอ่ะบอกเลยว่าสะดวกสบายกว่าแบบรถอื่นอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่า แต่มันก็คนเยอะหน่อยนะมันก็แน่นๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าคือมันก็ดีอย่างหนึ่งโดยที่แบบรถไม่ติดอะไรเงี้ยมันก็ประสบการณ์ของเราครั้งแรกเนาะมันก็อะไรก็แบบรู้สึกโอเคหมดเลย บอกเลยว่าน้องหอมอะติดใจรถไฟฟ้าไปกรุงเทพอะมันสะดวกสบายมากจริงๆแล้วก็ค่ารถก็ไม่แพงเนาะมันไปได้ง่ายมากเลยนะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็คือมันจะมีป้ายบ่งบอกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะเนาะอ่ะเธอมีประสบการณ์อะไรอีก
ใช่ แล้วก็ ต่อไปก็ไปเที่ยวทะเล
ทะเล
<laughs> เพราะว่าในฝันความฝันนะในฝัน
ความฝันความฝันสิในฝันนี่คือหมายถึงนอน
<laughs> ว่าความฝันก็คิดไว้อยู่แล้วว่าอยากไปทะเล
<laughs> อยากไปทะเล ใช่เพราะว่าถามว่าที่พม่าเรามีทะเลไหมมันก็มีแหละเนาะแต่ว่า
มีแต่มันไกลมากนะ
ที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือเขาเรียกรัชฉานใช่ไหม
ใช่
เนาะที่น้องหอมกับพี่พลอยู่ที่เราอยู่เนี่ยคือมันเป็นรัชฉานนะคะแต่ว่าอันทะเลมันจะอยู่ที่พม่าที่ไกลๆนู่นนะคะ
ถ้าเราไปน่าจะไกลกว่าที่กรุงเทพถ้าเรา
อืม ไม่รู้เหมือนกันอะเพราะว่าถ้าเราไปมันก็จะต้องนั่งเครื่องไปเนาะถ้านั่งรถนี่คือจะต้องนอนหลายๆคืนเลยแหละนะคะ
ใช่ ประมาณ2-3 คืนเมื่อน่ะถ้านั่ง
ใช่เพราะก็เป็นเพราะแบบนี้แหละนะคะเราจึงไม่มีโอกาสได้ไปเลยถึงแม้ว่าในประเทศพม่าเรามีทะเลก็จริงแต่เราไม่เคยไปเลยเพราะว่ามันไกลมากนะคะเป็นความฝันของทุกคนที่แบบว่า ตั้งแต่เล็กจนโตเลยแหละใครๆก็อยากไปเล่นน้ำทะเลนะคะแต่ส่วนคนที่แบบอยู่แถวๆนั้นก็อาจจะเบื่อแล้วเพราะว่าเห็นทุกวันอยู่ทุกวันอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า
ใช่ครับ ก็ตอน ยังไงตอนเราไปถึงอย่างเงี้ย พอขับรถไปก็ไม่ได้สังเกตอะไรเนาะนั่งไปอย่างเงี้ยพอพี่ก้องบอกว่าถึงแล้วพอหันไปโหอย่างเงี้ยเลย
<laughs> มันว้าวเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะแต่พี่ FC ต้องแบบพยายามเข้าใจพี่พลหน่อยนะคะ เพราะว่าแกพูดภาษาไทยไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ย ก็จะอาจจะดูแบบสับสนหน่อย
อืม
แต่น้องหอมฟังบางทียังงงเลยนะคะแต่ก็
อืม
น้องหอมอะเข้าใจอยู่ว่าพี่พลอยากจะสื่อสารอะไรประมาณไหนนะก็คือแบบเห็นทะเลครั้งแรกมันก็ว้าวแบบมันดูแบบไม่มีที่สิ้นสุดในสายตาเลย เพราะว่ามองไปแบบ
ใช่
มันมองไม่เห็นว่าทะเลมันสิ้นสุดตรงไหนเพราะว่ามันมองไปก็คือมีแต่น้ำทะเลอะไรอย่างนี้ไงนะคะก็ไปเจอไปเห็นครั้งแรกมันก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเนื้อหอมก็เคยทำคลิป reaction เลยหรือว่าทำคลิปต่างๆนานาก็คือบอกอยู่ประจำว่าความฝันนั้นอยากไปทะเลนะคะพอได้ไปถึงจริงๆก็บอกเลยว่าสนุกมากแต่ว่าเรามีเวลาแค่วันเดียวเนาะแต่เราอาจจะไม่ได้แบบ
ใช่
ประสบการณ์ที่ไปทะเลอาจจะไม่ได้มาเยอะเพราะว่าเราไปแค่แป๊บเดียวเลยจริงๆเพราะว่าพี่ก้องเขาวางแผนไว้ว่าวันนี้จะต้องไปตรงนี้วันนี้จะต้องไปวันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เขาวางแผนไว้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตามพี่เขานั่นแหละนะคะเพราะว่าจากจริงๆคือแบบ ยังไงอะบอกเลยว่าไม่ค่อยได้ประสบการณ์อะไรจากที่น้ำทะเลแต่ว่าได้ไปเห็นน้ำทะเลที่แบบเราใฝ่ฝันไว้หรือว่าที่เราฝันไว้อะไรที่อยากจะไปเห็นมันก็ได้ไปเห็นมันก็ดีใจนะคะ
คิดไว้ในใจว่าใครๆก็บอกว่าน้ำทะเลเค็มพอไปถึงจริงๆอย่างแรกไป <laughs> ยังไง
ไปชิมไปชิม
ไปชิมดูก่อนเอ้ยเค็มจริงอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ลองไม่รู้เนาะเรื่องแบบนี้คือแบบได้ยินแต่คนอื่นเขาพูดต้องไปชิมด้วยตัวเองถึงจะรู้ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าเขาโกหกเราหรือเปล่า
เค็ม <laughs> เข็มขี้ใครหรือเปล่า <laughs> คนอาบน้ำเยอะ
<laughs>
<laughs> เออแล้วก็ไปทะเลนี่ได้ไปเห็นอะไรนะรายการโชว์ของอากาซ่าอากาซ่าก็แปลว่าไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะเป็น สาวประเภทสองหรือเปล่าเนาะบอกเลยว่าสวยมากทุกคนสวยกว่าผู้หญิงอีกนะคะบอกเลยว่าได้ไปเห็นไม่ได้คิดว่าแบบโอ้โหในเมืองไทยจะมีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะและค่าเข้าก็
แล้วก็โชว์ก็โชว์น่าดูมากเลยเนาะ
อลังการมากคือแบบ
สวยยังไงไม่รู้
การที่เขาโชว์อะเรื่องเป็นเรื่องแบบมันไปทีละเรื่องทีละเรื่องโดยที่แบบมันไม่มีแบบว่าให้เราละสายตาได้เลยนะคะสมมุติว่าเรื่องที่เขาแสดงตอนเนี้ยใกล้จะจบแล้วนะคะ
มันก็โผล่มาเลย
ผ้าม่านของเขาก็โผล่มาอีกนะคะแล้วก็ไปเป็นเรื่องเป็นเรื่องไม่รู้ว่าคนที่มาแสดงนะคะแบบมีกี่คนเนาะบอกเลยว่าเยอะมาก
เยอะมาก
เสื้อผ้าเขาไม่รู้เขาไปเปลี่ยนทันไหมนะคะบอกเลยว่าน้องหอมเท่าที่ดูๆน่าจะประมาณมีประมาณ50-60 คนไหมอะคิดว่าไหม ถึงไหม
เดาเอาเนาะน่าจะมีเนาะ
เยอะมากเลยอะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเออผู้
เพราะว่าเขา มาแสดงแต่ละชุดก็10 กว่าคน20 กว่าคนอย่างเงี้ย
ใช่ ชุดไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ คือมันไม่มีช่วงพักเลยอะคือสมมุติว่าอันนี้จะจบแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็มาต่อต่อต่อมันไม่มีแบบว่าคัดตอนหนึ่งก่อนแล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เลยเรื่องมันต่อต่อต่อมันไปเรื่อยๆแล้วก็แต่ละเรื่องมามันก็จะคือแบบชุดจะไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ชุดเดียวนะคะอันเนี้ยจริงๆเห็นแล้วก็แบบทึ่งเหมือนกันนะคะที่ได้ไปนั่งในโรงแล้วก็ได้ไปเห็น แสดงอะไรใหญ่ๆอะไรนะดูอลังการแบบนี้นะคะบอกเลยว่าครั้งแรกเหมือนกันนะคะก็ทำให้รู้สึกตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะคะสถานที่ที่ตรงนั้นนะคะถ้าใครที่ได้ไปเที่ยวกรุงเทพหรือในพัทยานะคะก็อยากให้ได้ลองไป
อืม
เที่ยวดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะเพราะว่าที่เราถ่ายให้ในดูในคลิปอะมันจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเองนะคะเขาไม่ได้ให้ เราถ่ายทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าเขาจะให้เราถ่ายเฉพาะช่วงแรกนะคะแล้วก็
ใช่
ช่วง ประมาณ15นาทีแรกเองนะคะแล้วก็ช่วงหลังๆก็คือเขาห้ามถ่ายเลยนะคะเหมือนเขาน่าจะกั้นไว้ประมาณว่าถ้าเราถ่ายนักท่องเที่ยวมาถ่ายไปหมดแล้วเดี๋ยวอาจจะไม่มีคนมาดูหรือเปล่า
ไม่รู้
<coughs> เนาะ
เพราะว่าอย่างไงก็ อยากไปเที่ยวอีกนะที่กรุงเทพ
เออใช่อยากไปเที่ยวอีกยังไม่อยากกลับเลย
เที่ยวยังไงก็ไม่อยากกลับ <laughs> เพราะว่า
เอ อใช่จริงๆมันแตกต่างกันหมดเลยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่น้องหอมเห็นแล้วน่าทึ่งที่สุดสถานที่ในกรุงเทพที่ได้ไปเที่ยวหลายๆที่นะคะก็คือได้ไปเจอตลาดของเก่านั่นแหละนะคะคิดเหมือนกันไหมหรืออาจจะไม่คิดแต่สำหรับน้องหอมอะคิดนะคะคือไม่เคยคิดว่ามันประเทศไทยอ่ะจะมีตลาดแบบนี้จะมีตลาดของเก่าโดยที่แบบของเก่าอ่ะเก่าจริงๆนะคะโดยที่แบบ
ไปแต่ละที่แต่ละที่มันต่างกันต่างกันอะไรอย่างเงี้ย คิดอยู่
สามารถกลับมาขายได้แล้วก็แบบบางสิ่งบางอย่างบ้านน้องหอมยังมีอยู่เลยอะไรเงี้ยบางตัวนี่คือยังเป็นตุ๊กตาของเล่นที่น้องหอมน้องพลอยหอมเล่นยังมีอยู่เลยนะคะเขาก็ยังกลับมาขายได้อะไรเงี้ยคือได้ไปเห็นตรงนั้นแล้วทำให้น้องหอมคิดได้ว่าเฮ้ยทำไม ประเทศไทยเขามีแบบนี้ด้วยทำไมประเทศเราไม่มีแบบคนแบบคิดอะไรแบบนี้เลยนะคะแล้วก็แบบบางคนนี่คือซื้อของหรือว่าตุ๊กตามาแพงๆซื้อของมาแพงๆสุดท้ายก็ไม่เล่นแล้วก็ทิ้งอย่างเดียวแต่ทำไมเราไม่เห็นค่าจุดตรงนั้นเหมือนประเทศไทยบ้างอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าประเทศไทยนี่คือแบบอย่างนิดๆหน่อยๆสมมุติว่าเขาซื้อมา100บาทเขาก็สามารถกลับมาขายได้ประมาณ10บาท20บาทมันก็ยังสามารถกลับได้ทุนมานิดนึงอะไรเงี้ยแต่ทำไมประเทศน้องหอมไม่มีอะไรอย่างนี้นะคะน้องหอมได้ไปเห็นก็เลยแบบรู้สึกทึ่งมากนะคะและของบางสิ่งบางอย่างนี่คือมันแพงกว่าของใหม่อีกเพราะว่าทำไมนะคะพี่บีเขาได้เล่าให้ฟังว่า ของเก่านั้นอะคือเขาเลิกผลิตแล้วอะไรเงี้ยเขาเลิกผลิตแล้วมันไม่มีแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าคนไทยเขาชอบสะสมของเก่าโดยที่แบบมันเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรทางจิตใจนะที่พี่หนุ่มเล่าให้ฟังอะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาเรียกอะไรทางจิตใจสักอย่างหนึ่งแหละนะคะคนที่ซื้อไปอะไรเงี้ยนะคะแล้วคือแบบได้ไปเห็นสถานที่ตรงนั้นนะบอกเลยว่ามันน่าทึ่งสำหรับน้องหอมมากๆจริงๆเพราะว่าได้ไปเห็นตรงนั้นแล้วรู้สึกว่ากลับมาต้องมาหาเก็บของเก่าบ้างแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าไปเห็นตรงนั้นอะอะไรก็รู้สึกเหมือนมันมีค่าหมดเลยใช่เหมือนตอนเนี้ยที่น้องหอม
มีค่าไปหมดนะ
หรือว่าที่ขยะที่เราไปทิ้งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนมันมีคุณค่าหมดเลยนะคะจนรู้สึกว่าอยากสะสมของเก่ามาบ้างแล้วนะคะแต่ก่อนนี่คือพี่FC ของน้องหอมคอมเมนต์นั้นบอกว่า ให้น้องหอมสะสมของเก่าแต่ไม่รู้ว่าของเก่าคืออะไรเราจะสะสมอะไร
ไม่รู้ว่าสะสมไว้ทำไมยังคิดอยู่ว่าเก็บไว้ทำไมอย่างเงี้ย
ไม่ รู้ว่ามันขายได้แต่เราไม่รู้ว่าของเก่านั้นนะมันคืออะไรบ้างอะไรเงี้ยจนได้ไปเห็นตลาดตรงนั้นแหละรู้เลยว่าทุกอย่างเป็นเงินหมดเลยนะคะสามารถกลับทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนมาให้เป็นเงินได้เหมือนเดิมเลยแต่ว่ามูลค่าอาจจะมากหรือถูกกว่าเดิมอันนั้นมันก็แล้วแต่ของอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ได้ไปเห็น ปลาต่างๆนะคะที่
ที่อะไรนะ
เขาเรียกอะไรเหมือนเราอยู่ในใต้ท้องทะเลเลยจริงๆอ่ะได้ไปเห็นปลาหลากหลายชนิดมีทุกสีทุกลายทุกแบบโดยที่บ้านของเราไม่มีนะคะแล้วก็เห็นแล้วมันน่าทึ่งมากเพราะว่า ของปลาที่เราไปเห็นนั้นมันจะเป็นปลาที่อยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ ก็
เราว่าไปเห็นอันนี้น่ารักมากเลย
อะไร
แมงอะไรนะ ที่เหมือนโคมไฟแล้วก็
อ๋อเขาเรียกอะไรแมงกะพรุน
แมงกะพรุนน่ารักมากเลยนะตอนไปดูอะ
มีหลายแบบมากเลยเนาะมันเหมือนร่มบางอันก็มีเส้นยาวๆมันก็มีหนวดอุ้มบอกเลยว่ามีเยอะมากนะคะบอกเลยว่าตรงนั้นอ่ะค่าเข้าก็เยอะเหมือนกันเนาะวันนั้นเราซื้อค่าตั๋วเข้าไปนี่คือประมาณ
พันกว่า
คนละ 1,200ใช่ 1,200 1,200กว่าบาทใช่บอกเลยว่าแพงเหมือนกันแต่ว่ามันก็คุ้มนะคะที่เราได้ไปเห็นอะไรแบบใหม่ๆหรือว่าได้ประสบการณ์อะไรที่แบบเราไม่เคยเห็นเราไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยมันก็คุ้มกับราคานี้นะคะแต่ว่าเราจะถ้าเราไม่เข้าไปดูเราจะอาจจะไม่มีโอกาสเลยในการที่จะไปดูได้ง่ายๆอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่เราจะไปกรุงเทพนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสง่ายๆเหมือนกันนะคะ
1,200 1,300 แล้วก็ ตอนกลับมาถึงบ้านนะแล้วก็เพื่อนๆอย่างนี้ก็ถามว่าไปเที่ยวกรุงเทพเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็บอกเขาไปเลยว่า ต้องไปดูถึงจะ
ใช่ ต้องไปดูด้วยตัวเองถึงจะรู้
ใช่
เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะอธิบายไปเขาไม่ได้เห็นกับเราเนาะเขาก็อาจจะ
ใช่ว่าความรู้สึกแล้วเขาไม่ได้สัมผัสอย่างนี้นะ
เออ ใช่ ถึงแม้เราจะพูดไปเขาแบบนึกภาพไม่ออกไงว่าเราไปเห็นอะไรได้ไปเจออะไรมาบ้างเราก็เล่าให้ฟังเขาก็ได้แต่ฟังอย่างเดียวแหละแต่มันต้องไปเห็นด้วยตาตัวเองอะของแบบนี้นะคะ
อืม แล้วก็ยังบอกกับเพื่อนอยู่เลยต้องเก็บตังค์แล้วต้องไปสักครั้งในชีวิตอย่างเงี้ย่
เออ ใช ไม่ไปไม่รู้พูดไปพูดมาเหลือเหมือนเรามาโปรโมทกรุงเทพ <laughs> เหมือนเรามาโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวยังไงยังไงเลยเนี่ยนะคะบอกเลยว่ามีอีกเยอะแยะเลยอ่ะแต่แบบ มันก็แบบมีลืมๆบ้างเนอะเพราะว่าเราก็ไปหลายวันมากอะไรเงี้ยแล้วก็ที่วัดอรุณวัดอรุณที่พี่ๆหลายคนบอกว่าอยากให้เราไปนะคะแต่สุดท้ายเราไม่ได้ไปที่เขาบอกที่เขาใส่ชุดไทยกันอ่ะอยากไปอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าวันนั้นอ่ะเราหมดเวลาแล้วมันมืดค่ำพอดีแล้วก็เลยไม่ได้ไปนะคะวันนั้นก็คือวัดอรุณอ่ะน้องหอมเพิ่งมารู้ทีหลังว่าวัดอรุณนั้นมันเป็นอะไรรู้ไหมเธอ
อ่า อะไรนะที่มีด้านหลังเงินเนี่ย
เออใช
เจดีย์เขาเรียกอะไร
่ ก็วัดอรุณเขาเป็นวัดนั่นแหละ มันอยู่ด้านหลังของเหรียญ10เหรียญ5อะไรเงี้ย เพิ่งรู้ว่าวัดอรุณที่เราเห็นในเหรียญนั่นน่ะ คือเราไปเห็นสถานที่จริงๆแล้วมันคือวัดอรุณ
แต่แต่ แต่ไม่ได้ไปสัมผัสอย่างนี้นะ
นะคะ เออแต่ว่าเราอดที่ไม่ได้ไปสถานที่ตรงนั้นเลยอดเลยอ่ะนะคะ
แค่ผ่านไปอย่างนี้เนาะ
อืเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะจากแรกๆก็ไม่ได้สังเกตอะไรอย่างนั้นหรอกแต่พอมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะน้องหอมหยิบเหรียญ10มาเพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ยมันเป็นวัดที่เราผ่านเมื่อวานนี้อะไรเงี้ยคือมันเป็นวัดอรุณคือแบบเหรียญไทยเนาะมันก็เขาก็ต้องทำแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับประเทศไทยอยู่แล้วนะคะจนได้รู้ว่า วัดอรุณนั้นมันเป็นอยู่ที่ในเหรียญเงินบาทเงินเหรียญ5เหรียญ10นั่นเองด้านหลังของเหรียญนะคะได้ไปเห็นสถานที่จริงๆแล้วสวยงามมากนะคะ
อืม
คือหมายถึงว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเห็นนะไม่ได้ไปสัมผัสไม่ได้ไปสัมผัสสถานที่จริงๆหรอกนะคะก็ถ้ามีโอกาสหน้าก็อยากจะไปเหมือนกันไม่ได้ไปใส่ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เธอก็ใส่ผ้าถุงไงเหมือนชาวจีนอะในที่ออกข่าวชาวจีนเขาก็มาใส่ชุดหน้าอกแล้วก็ อะไรเงี้ยใส่ชุดผู้หญิงไงคนเขามองเต็มเลย <laughs> อ่ะ ประมาณนี้แหละความประสบการณ์ของน้องหอมแล้วก็คือได้อะไรใหม่ๆมาเยอะเลยเราได้ไปเห็นอะไรแบบมันตื่นตาตื่นใจมากนะคะส่วนเธอมีอะไรอีกไหม
ไม่มีนะ
นึกไม่ออกเลยอะเนาะเพราะว่าแบบมันเราไปหลายวันเหมือนกันมันก็เลยแบบ
ใช่
นึกไม่ออกอะเดี๋ยวท่าน
ก็ ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองถึงนี่เนาะถึงว่าจะรู้ถึงยังไงอะความรู้สึกเหรอยังไง
ใช่ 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 ถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอธิบายไปแค่ไหนก็คนที่ไม่ได้ไปก็อาจจะไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
แต่คนที่อยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วก็อาจจะรู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ก็อาจจะมีที่แบบเราสองคนพูดผิดพูดถูกบ้างนะคะ เพราะว่าเราแบบเห็นอะไรเราคิดแบบไหนเราก็พูดไปแบบนั้น คือมันก็คือแบบเป็นประสบการณ์ของเราครั้งแรกในชีวิตที่เราได้ไป ที่กรุงเทพเที่ยวกรุงเทพนั่นเองนะคะ เรื่องนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่ก้องเนาะขอขอบคุณพี่ก้องและน้องหอมนะคะ ที่ให้โอกาสเราสองคนนะคะ ได้ไปถึงกรุงเทพนะคะ ถ้าไม่มีพี่ก้องก็เราอาจจะไม่ไปถึงได้ใช่
ยังไม่ไป
เพราะว่ารายได้หรือว่างานที่เราทำงานทุกวันเราก็มีแค่พอกินพอใช้นะคะ แล้วก็ยังอาจจะไม่มีเงินเหลือที่สำหรับจะไปเที่ยวได้ แน่นอนการที่เราจะไปท่องเที่ยวสักที่สักที่ไหนสักแห่งหนึ่งมันต้องมีเงินเก็บเยอะๆนะคะ เราถึงจะไปได้เนาะไม่ใช่ว่าไปเที่ยวทีเดียวกลับมากินข้าวกับน้ำพริกมันก็ไม่ใช่นะคะ
ใช่ <laughs>
<laughs> โอเคเนาะประมาณนี้แหละนะคะ
อืม
เรื่องวันนี้เราก็แบบนึกไม่ออกแล้วนะคะ เดี๋ยว ถ้า นึกได้หรือว่ามีอะไรแบบดีๆ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเชื่อว่าพี่ๆหลายคนก็อาจจะพอใจในสิ่งที่อยากจะฟังเสียงพี่พลมานานแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าเห็นไหมขนาดพูดวันนี้น้องหอมยังเป็นคนพูดเยอะกว่าเลย เพราะว่าพี่พลไม่ค่อยพูด เพราะว่าพูดไม่ค่อยชัด แล้วก็อายด้วยอะไรอย่างนี้แหละนะคะ น้องหอมเชื่อว่าจะต้องมีคนแอบนินทาน้องหอมเนี่ยเลย เพราะน้องหอมพูดไม่หยุดเลย พี่พลจะพูดได้ยังไงใช่ไหม <laughs> แน่นอน เพราะว่ามันชินปากแล้ว เพราะว่าพี่พลไม่พูดเนี่ยน้องหอมก็จะพูดอย่างเดียวเลยนะคะ อ่ะประมาณนี้แหละเนาะในคลิปนี้เราสองคนก็จะต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าพี่ทุกคนชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะที่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เราถามเข้าไปบ้างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้เยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องหอมกับพี่พลเราจะมาอ่านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกดใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย